สวัสดีครับ ร้านแป๊ะอะไหล่ยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ไกด์นะครับ รีวิวก่อนส่งลูกค้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับ นี่นะครับ ยู เอส เอ นะ ตัวนี้อยู่ที่ สามสิบหก ปอนด์นะครับ นี่นะครับ สามสิบหก ปอนด์ มีเดินหน้า เดินหน้า ห้า เกียร์ ถอยหลัง สาม เกียร์นะครับ ใบพัดสวยทุกอย่างสวยนะครับ ตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะ นี่ ผมจะปรับให้ดู นี่ปรับเราจะเอาองศาไหนก็ได้เรือเราอยู่องศาไหนแล้วก็ปรับเอา นี่นะครับ นี่ปึ๊บขึ้นมานี่เราจะปรับองศาไหนก็ก็ได้หมด นี่ครับ ปรับลงมาล่างได้หมดเลย พอดีไม่ถนัดนะครับ มือเดียวนี่นะปรับตรงปรับเฉียง นี่นะครับอ้าวเดี๋ยวจะลองเครื่องให้ดู นิ่มๆเลยเครื่อง อันนี้เป็นเดินหน้าก่อนเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้านี่ครับ รอบปู๊ดเลยนะครับ หมุนเร็วจนเป็นเป็นช้าเลยหมุนเร็วจนช้านี่นะครับ เรามองเห็นเป็นช้าแต่จริงๆรอบมันเร็วมากนะอ้าวจะถอยหลังให้ดู อ่านี่ถอยหลังเกียร์หนึ่ง ถอยหลังเกียร์สอง ถอยหลังเกียร์สาม นี่นะครับ ยู เอส เอ อเมริกานะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ เอ่อ Minn Kota อ่า Minn Kota นะครับ ตัวนี้ Minn Kota Minn Kota Made in ยู เอส เอ คุณครับ